สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ မႂ်ႇသုင်ค่ะนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 12 แล้วนะคะ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันหลายวันเลยนะคะ เพราะว่าน้องหอมไม่ค่อยสบายนะคะ แต่ก็เริ่มหายแล้วนะคะ เริ่มหายแล้ว น้องหอมก็มีงานหลายๆงานนะคะ ที่ต้องไปต่อเนาะ ก็ 3-4 งานติดๆเลยนะคะ น้องหอมก็เลยไม่มีเวลาที่จะมาออกคลิปเลยนะคะ ไม่มีเวลาถ่ายคลิปเลยนะคะ เพราะว่าไปงานเยอะนะคะ ช่วงนี้นะคะ ช่วงสงกรานต์นี้ก็จะมีงานเยอะ เพราะว่าจะมีงานบวชบ้าง งานขึ้นบ้านใหม่บ้าง แล้วก็งานแต่งบ้างนะคะ เดือนสงกรานต์นี้นะคะ ทุกๆปีเลยนะคะ จะมีงานแบบนี้ตลอดเลยนะคะ เพราะว่าเป็นเดือนดี งานดี วันดีอะไรแบบนี้หรือเปล่าเนาะ น้องหอมก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แบบทางข้างนอกเนาะ คือพูดถึงว่าศาสนาพุทธนะคะ เขาก็จะมีวันดีวันอะไรแบบนี้เนาะ เขาก็จะมีจัดงานแต่งบ้าง งานขึ้นบ้านใหม่บ้างนะคะ งานบวชบ้างอะไรแบบนี้นะคะ ก็แต่สำหรับน้องหอมนะคะ ไม่มีงานอะไรหรอก เพราะว่าน้องหอมเป็นคนนับถือศาสนาคริสต์นะคะ เพราะว่าส่วนมากจะได้ไปแต่งานของคนอื่นเขานะคะ <laughs> ก็วันนี้เป็นวันที่ 12 แล้วนะคะ ก็เดี๋ยว 13 14 15 16 ก็เดี๋ยวจะเป็นวันสงกรานต์อีกนะคะ วันสงกรานต์อีกนะคะ ก็เดี๋ยวจะได้ไปต่ออีกแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นที่ประเทศไทยเนาะ ก็จะเป็นวันที่ 16 วันเดียวนะคะ ที่เขาเล่นน้ำกันใช่ไหมคะ ก็น้องหอมไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ เท่าที่รู้มาก็คือว่าฝั่งไทยเขาจะเล่นน้ำกันวันที่ 16 แค่วันเดียวนะคะ แต่ว่าทางฝั่งนี้นะคะ ทางฝั่งพม่านี้นะคะ ตั้งแต่วันที่ ที่จริงนะคะ ทุกๆปีก็ประมาณวันที่ 9 ที่ 10 นี้เขาก็เริ่มเล่นไปแล้วนะคะ แต่ว่าปีนี้นะคะ ก็บ้านเมืองก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าก็เลยไม่ บ้านเมืองก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ก็เลยยังไม่เห็นมีคนเล่นกันนะคะ แต่ว่าเขาประกาศแล้วนะคะ เขาประกาศบอกว่าปีนี้นะคะ เล่นสงกรานต์ได้นะคะ เพราะว่าสถานการณ์ที่นี่นะคะ ไม่มีโควิดนะคะ แต่ว่าบ้านเมืองก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าทาง เขาเรียกไงอะ ภาคที่น้องหอมอยู่เนาะ ไม่รู้ว่าเขาเรียกภาคเหนือ ภาคตะวันออก ภาคอะไรไม่รู้นะคะ <laughs> แต่ว่าฝั่งทางที่น้องหอมอยู่นี้นะคะ ก็บ้านเมืองก็ปกติดีนะคะ ไม่มีการประท้วง ไม่มีการ อะไรกันนะคะ ก็อยู่ปกติดีนะคะ ก็มี PFC หลายท่านหลายคนหลายท่านนะคะ ชอบถามมาเยอะมากนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้น้องหอมก็ออกคลิปบ่อยๆนะคะ เป็นเพราะ PFC เขาไม่เป็นเพราะพี่เป็นเพราะพี่ PFC ไม่ดูคลิปที่น้องหอมพูดหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าชอบมาถามน้องหอมบ่อยมากเลยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างยังมีการประท้วงกันอยู่ไหมอย่างนู้นอย่างนี้ไหมนะคะ ก็ทุกครั้งน้องหอมออกคลิปนะคะ น้องหอมก็จะพูดแบบนี้ตลอดเลยนะคะ ที่น้องหอมอยู่ไม่มีการประท้วงนะคะ ท่าขี้เหล็กก็ไม่มีแล้วนะคะ เชียงตุงนี้ไม่แน่ใจนะคะ ก็ ถือว่าอยู่กันปกติอยู่นะคะ มันไม่มาที่น้องหอมกับยูทูบเบอร์เชียงตุงทั้งหลายนะคะ ที่เราอยู่กันก็มันไม่ได้ร้ายแรงอะไรขนาดถึงขั้นแบบ อะไรขนาดไม่ได้ร้ายแรงขนาดนั้นนะคะ มันไม่ได้เหมือนที่ประเทศพม่าใหญ่ ๆนะคะ ที่พี่ๆทุกคนเห็นข่าวกันนะคะ มันจะเกิดขึ้นที่ประเทศพม่าใหญ่ ๆ ที่ประเทศ ตองจีหรือว่าย่างกุ้งหรือว่า เมืองประเทศพม่าใหญ่ๆนู่นนะคะ แต่ว่าทางนี้คือไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ก็อยู่ปกติขึ้นขึ้นลงลงปกตินะคะ เมื่อวานนี้น้องหอมยังไปงานแต่งที่ท่าขี้เหล็กอยู่เลยนะคะ ก็คนก็เยอะแล้วก็งานก็จัดตามปกตินะคะ แล้วก็กินกันสนุกกันตามปกตินะคะ ก็ ไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะ ทางนี้นะคะ และก็ปีนี้เขาก็บอกปีนี้เขาก็ประกาศแล้วด้วยว่าสงกรานต์ปีนี้เล่นน้ำได้นะคะ ก็เล่นกันได้ตามปกติเหมือนทุกๆปีนะคะ ก็มีปีที่แล้วเองนะคะ ที่ไม่ได้เล่นน้ำนะคะ ปีนี้เล่นได้นะคะ แล้วก็ คือว่าตอนนี้นะคะ น้องหอมจะมาเปิดกล่องของที่พี่ FC จากประเทศไทยนะคะ ส่งของมาให้น้องหอมนะคะ และน้องหอมจะมาแกะกล่องดูนะคะ ว่าข้างในมีอะไรนะคะ เพราะว่า พี่ FC นะคะ ส่งมา วันไหนก็ไม่รู้นะคะ ก็เมื่อวานนี้น้องหอมไป ที่ท่าขี้เหล็กนะคะ ไปงานแต่งท่าขี้เหล็ก แล้วก็ของมาถึงพอดีนะคะ น้องหอมก็เลยได้ไปรับมาพอดีแล้ว แต่ว่าอยากแกะมากนะคะ เมื่อวานน้องหอมกลับจากงานแต่งท่าขี้เหล็กนะคะ กลับมาถึงที่บ้านก็มืดนิดนึงนะคะ ก็เลย ไม่ได้แกะกล่องนะคะ ตื่นเต้นมากอยากรู้ว่าข้างในมีอะไรเหมือนกันนะคะ ก็ตอนนี้น้องหอมจะมาแกะกล่องแล้วก็ดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ นี่ มีหลายอย่างมากนะคะ นี่นะคะ ก็จะมีอันนี้ใหญ่สุดนะคะ กล่องนี้ใหญ่สุด แล้วก็ จะมี อันนี้อีกนะคะ ไม่รู้ว่าข้างในจะมีอะไรนะคะ อันนี้อีกนะคะ3อย่าง แล้วก็อันนี้อีกนะคะ4อย่าง อันนี้อีกหนึ่งกล่องนะคะ5อย่างนะคะ อุ้ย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  อันนี้นะคะ ทั้งหมดมีอยู่5อย่างนะคะ เดี๋ยวน้องหอมจะมาแกะดูนะคะ ว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะ ตื่นเต้นจังเลยนะคะ มาแกะดูพร้อมๆกันนะคะ ว่ามีอะไรเนาะ เดี๋ยวเริ่มจากกล่องเล็กๆก่อนเลยนะคะ โอ้ นี่นะคะก็จะเป็นเคสโทรศัพท์นะคะ แกะยังไงอะ เพราะว่าตอนนี้น้องหอมมาอยู่ในสวนนะคะ อยู่ในสวนข้างบ้าน เพราะว่าวิวมันสวย นี่นะคะ เคสโทรศัพท์นะคะ เคสใสๆนะคะ สวยมากเลย เป็นสีเงินด้วยนะคะ สีเงินสวย แล้วก็กล่องที่2นะคะ มาแกะดูว่าข้างในมีอะไรนะคะ อันนี้คืออะไร อันนี้ก็เคสโทรศัพท์ อันนี้ก็เคสโทรศัพท์เหมือนกันนะคะ เหมือนกันเลย แต่ว่าอันนี้จะเป็นสีออกเป็นสีเขียว หรือเปล่า เนาะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเคสโทรศัพท์สีนี้นะคะ ชอบมากเลยนะคะ สองกล่องแล้วนะคะ กล่องนึงก็มีเคสโทรศัพท์ทั้ง2กล่องนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากนะคะ มาแกะกล่องที่3กันว่ามีอะไรบ้าง มีอะไรอีกนะคะ แทน คืออะไรอ่ะ คืออะไรไม่รู้เดี๋ยวมาแกะดูก่อนนะคะ นี่นะคะ คืออะไร คืออะไร โห มีหลายชั้นมากเลยนะคะ <laughs> อ๋อ อันนี้คือเคสโทรศัพท์นะคะ เคส อ๋อ ไม่ใช่เคส ไม่ใช่ คือฟิล์มกระจก ฟิล์มกระจกนะคะ ฟิล์มกระจก คือฟิล์มกระจกนะคะ อันนี้นะคะ แกะแล้วกล่องที่3แล้วนะคะ อันนี้คืออะไรนะคะ เดี๋ยวแกะดูก่อน แพ็คของแพ็คเขาแพ็คมาอย่างดีเลยนะคะ เนี่ย เฮ้ย คืออะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้คือดูจากรูปภาพข้างหลังนี้นะคะ เขาเห็นเขาน่าจะเป็นตัวติดกล้องหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ น่าจะใช่นะคะ นี่นะคะ แกะแล้วนะคะ กล่องที่4นะคะ กล่องสุดท้ายแล้วนะคะ มารอลุ้นกันนะคะ อันนี้กล่องใหญ่สุดอันนี้จะเป็นสายชาร์จโทรศัพท์นะคะ สายชาร์จโทรศัพท์นะคะ มีหลายอย่างมากเลย ชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ อันนี้ใหญ่สุด ตื่นเต้นจังเลยแกะยังไงอ่ะ เฮ้ย โอ้โหมีอีกหนึ่งชั้นนะคะ นึกว่าแกะเสร็จแล้ว นี่ได้แล้วแทแดนนี่นะคะ คือโทรศัพท์ iPhone iPhone ตื่นเต้นจังเลย ดีใจมากเลยนะคะทุกคน แต่ไม่รู้ว่าจะมีข้างในหรือเปล่า เดี๋ยวลองแกะดูก่อนนะคะ แกะยังไงอ่ะ iPhone อะไร เฮ้ยสีขาวด้วย นี่นะคะทุกคน มีข้างในจริงๆด้วยนะคะ นี่ อุ้ย แต่ข้างกล่องนะคะ เขาไม่เขียนไว้เลยนะคะ ว่าคือ iPhone อะไรเนาะ ไม่รู้ว่า รุ่นอะไร นี่นะคะ สีขาวสวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะลองเปิดเครื่องดูก่อน นี่นะคะ แกะใหม่ๆเลยนะคะ ยังไม่เคยเปิด ยังไม่เปิดเลยนะ โอ้โห สีมันวิบวับวิบวับเลยนะคะ นี่ เปิดเครื่องติดแล้วนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในนะคะ ว่าจะเป็น iPhone รุ่นอะไรนะคะ เพราะว่าน้องหอมไม่เคยใช้โทรศัพท์รุ่นที่มีกล้อง3ตัวแบบนี้นะคะ ไม่รู้ว่ารุ่นอะไรเนาะ เพราะว่าน้องหอมไม่ได้ศึกษามาก่อนเลยนะคะ ฮัลโหล มาอะไรอีกอะ มันขึ้นมาแต่ภาษาอะไรบ้างไม่รู้นะคะ อ่านไม่ออกเลย ฮัลโหลอีกแล้ว มันฮัลโหลอีกแล้ว ไปยังไงอะ ไปต่อไงอะ ไปต่อไม่เป็นนะคะ มันมีแต่ภาษา ขึ้นแต่ภาษาอะไรไม่รู้นะคะ เดี๋ยวไปศึกษาข้อมูลดูก่อนนะคะ ว่าเป็น iPhone รุ่นอะไรนะคะ มีตรา Apple เลยนะคะ Apple อยู่ตรงนี้ iPhone เดี๋ยวเก็บใส่กล่องไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวค่อยไปศึกษาดูแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปไอ้นี้ดูนะคะ เดี๋ยวน้องหอมค่อยไปศึกษาแล้วก็เปิดเครื่องดูนะคะ เพราะว่าไม่เคยใช้มาก่อนเลยนะคะ ว่าเขาทำยังไงบ้างนะคะ ไม่เคยใช้ iPhone รุ่นนี้นะคะ สีมันวิบวับมากเลยนะคะ สีขาว ชอบมากเลยนะคะ ชอบมากเลย น้องหอมชอบสีขาวนะคะ เพราะว่า อะไรรุ่นเก่านี้นะคะรุ่นเก่าไม่ใช่เครื่องเก่าที่ใช้อยู่ก็ สีขาวเครื่องที่ใช้ซื้ออยู่ตอนนี้ก็จะเป็นสีขาวผสม อะไรผสมสีชมพูนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นสีขาวอีกแล้วนะคะ ชอบนะคะน้องหอมชอบสีขาวนะคะ เพราะว่าถ้าสีดำมันไม่สวย เป็นผู้หญิงนะคะ ก็ชอบขาวๆแต่ผิวขาวอย่างเดียวผิวไม่ขาวนะ แกะหมดแล้วนะคะ ทั้งหมดมีของ5ชิ้นนะคะ ก็อันนี้จะเป็นกล่อง iPhone อ๋อทุกคนเห็นแล้วนะคะว่าเป็นโทรศัพท์รุ่นอะไรนี่นะคะ จะอยู่ข้างหลังกล่องเลยนะคะ คือเขาเขียนว่า อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะคะ แต่ว่าอ่านเป็นบางคำเขาเห็นเขาเขียนว่า iPhone 12 Pro Max นะคะ อยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้นะคะทุกคนแถวแรกเลยอ่ะคือ iPhone 12 Pro Max นะคะ รุ่นใหม่เลยหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะคะ เป็น iPhone 12 Pro นะคะ ชอบมากเลยนะคะ ตื่นเต้น
ผมมาว่านะมัน
ชอบมากเลย
มันไม่เฮ็ดตัวไหน
โหน้องหอมไม่คิดไม่ฝันเลยนะคะ ว่าจะได้จับ iPhone 12 ด้วยนะคะโอ้โหรักมากเลยชอบกอดไว้ก่อน <laughs> กอดไว้ก่อนนะคะ ชอบมากเลยอะ่ะเพราะว่า น้องหอมไม่คิดเลยนะคะว่าน้องหอมจะมีโอกาสที่จะได้ถือ iPhone 12 รุ่นใหม่แบบนี้นะคะ เพราะว่า เมื่อก่อนนะคะ ตอนแรกๆนะคะคือว่าน้องหอม ไม่ได้เป็นคนติดหรู ไม่ได้เป็นคนแบบ ร่ำรวยอะไรมาจากไหนนะคะ เพราะว่า เราก็เป็นวัยรุ่นเนาะแบบว่าเห็นคนอื่นเขาใช้กันนะคะ ก็อยากลองใช้บ้างนะคะเห็นคนอื่นเขาจับแล้วก็ดูสวยดีเท่ดีนะคะ เพราะเห็นคนอื่นเขาฮิตกันใช้อย่างนี้นะคะ น้องหอมก็ อยากมีโอกาสที่จะได้ใช้ iPhone แบบนี้เหมือนกันนะคะ ก่อนหน้านั้นนะคะ ก็เคยมี PFC นะคะ บอกว่า น้องหอมติด iPhone อะไรแบบนี้ คือ ไม่ว่าใครๆนะคะ ก็อยากได้ของดีหรือว่าอยากจะได้ ไอดีอ่ะดีมันก็ดีเหมือนกันทั้งหมดอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าน้องหอมเห็นคนอื่นเขาใช้กันเยอะนะคะ เห็นเขาถือแล้วก็มันสวยดีนะคะ แล้วก็ ดูเก๋ดีอะไรอย่างนี้นะคะ น้องหอมก็เลยเก็บเงินแล้วก็ซื้อเองนะคะ ครั้งแรกในชีวิตที่น้องหอมซื้อนะคะ ตอนนั้นคือว่า iPhone นะคะเขาออกมาถึงรุ่นประมาณiPhone 7 iPhone 8 นี้แล้วนั่นแหละนะคะ ประมาณนั้นแหละ แต่น้องหอมยังไม่มีตังค์ซื้อนะคะ แต่น้องหอมพอเก็บตังค์ได้นะคะ น้องหอมไปซื้อโทรศัพท์มือสองนะคะ ไปซื้อโทรศัพท์ iPhone มือสองนะคะ ในราคา 9,900 เฮ้ย ไม่ใช่ ในราคา 9,000 บาทนะคะ ครั้งแรกน้องหอมจำได้นะคะ เคยไปซื้อที่กรุงเทพเลยนะคะ เคยไปซื้อในห้าง บิ๊กในห้างบิ๊กซีนะคะ ที่แถวแถวรามคำแหงนะคะ เพราะว่าไปซื้อตรงนั้นแหละนะคะ เพราะว่าเพื่อนพาไปนะคะ ไปซื้อ คือมือสองเองนะคะ ทุกคน 9,000 บาทนะคะ น้องหอมซื้อครั้งแรกคือตอนนั้นเก็บตังค์ด้วยตัวเองแล้วก็ไปซื้อนะคะ ดีใจมากนะคะ คือถึงแม้ว่าจะตกรุ่นแล้วก็เหอะนะคะ แต่ว่าน้องหอมได้ใช้ iPhone อย่างที่ตั้งใจไว้นะคะ ก็ถือว่าน้องหอมดีใจมาก แล้วก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะคะ ครั้งนั้นเพราะว่าน้องหอมเก็บตังค์กว่าจะได้ iPhone แต่ละเครื่องมันไม่ง่ายเลยนะคะทุกคน เพราะว่า iPhone เนี่ยมันเครื่องมันแพงแพงนะคะ และตอนนั้นน้องหอมได้ใช้ครั้งแรกก็ซื้อมือสองมาแล้วก็ในราคา 9,000 บาทนะคะ ทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่นะคะ เครื่องนั้นแต่ว่า memory card มันมีแค่616 กิกเองนะคะ ตอนแรกๆที่น้องหอมซื้อนะคะ เพราะว่า ไม่รู้เลยนะคะว่า เพราะว่าโทรศัพท์ที่น้องหอมจะซื้อไปไม่รู้ว่าจะต้องใช้อะไรมากมายนะคะก็ขอแค่เป็นโทรศัพท์โทรเข้าโทรออกได้ แล้วก็ใช้เล่นเน็ตได้แค่นั้นเองนะคิดแค่นั้น เพราะว่าเมื่อก่อนไม่รู้เลยนะคะ เรื่องโทรศัพท์ต้องเอากี่กิกดีถึงจะดีอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะคะ คือไปซื้อโทรศัพท์นะคะ iPhone 6 6 ธรรมดาเองนะคะ iPhone 6 ไม่ใช่ 6s ด้วยนะ 6 ธรรมดา แล้วก็ ในราคา 9,000 บาทแค่ 16 กิกเองนะคะ ทุกคนได้ใช้ครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะ อันนี้เป็นมือสองด้วยนะคะ แล้วก็น้องหอมก็ไม่คิดไม่ฝันเลยนะคะว่า จะได้มาใช้ iPhone แบบนี้เนาะ และตอนนี้นะคะคือดีใจที่สุดคือว่า ตอนนี้น้องหอมได้มาใช้ iPhone 12 Pro Max นะคะ คือ ไม่รู้ว่า สำหรับน้องหอมคิดว่าน่าจะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดหรือเปล่าไม่รู้นะ เพราะว่าน้องหอมก็ไม่ได้ติดตามเรื่อง iPhone หรอกนะคะ ว่าเขาออกมาถึงรุ่นไหนกันแล้วนะคะ แต่ว่าเท่าที่รู้นะคะ ก็น่าจะเป็นรุ่นใหม่เหมือนกันนะคะ อันนี้ดีใจมากเลยนะคะ ได้มีโอกาสได้ใช้ iPhone ถึง iPhone 12 เลยนะคะอย่างต้องขอขอบคุณมากนะคะ PFC นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ช่วยสนับสนุนน้องหอมในการทำคลิปนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ผ่านมานะคะ ที่เคย โอนตังที่เคยให้ตังใช้แล้วก็ที่ซื้อของให้ แล้วก็แบบหลาย ๆ อย่างเลยนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ ก็ สำหรับ iPhone เครื่องนี้นะคะ น้องหอมก็ต้องขอขอบคุณ PFC ที่ส่งของมาให้น้องหอมนะคะ แล้วก็ที่เป็น iPhone ถ้าน้องหอมทำงานนะคะ คงหาเงินมาซื้อไม่ได้หรอกนะคะ เครื่องนี้นะคะเพราะว่าราคามันแพงเกินเนาะ ยังไงก็น้องหอมต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่ส่งของมาให้น้องหอม แล้วก็โทรศัพท์เครื่องที่น้องหอมถ่ายอยู่ตอนนี้นะคะ ก็ ความจำก็ใกล้เต็มแล้วใกล้เต็มแล้วไม่ใช่แหละ ก็คือว่าเต็มแล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อวันก่อนน้องหอมก็ ลบคลิปไปเยอะมากนะคะ ลบคลิป แล้วก็ลบรูปภาพที่ถ่ายเก็บมาสะสมมานะคะ ก็ลบไปหมดเลยไม่เหลือแม้แต่สักรูปนะคะ เหลือแค่รูปที่น้องหอมจำเป็นที่ต้องใช้นะคะ ก็มีรูปธนาคาร รูปอะไรอะรูปที่อยู่ ที่มี PFC ส่งของมาอย่างนี้เนาะก็จะเหลือแค่ 2-3 รูปเองนะคะ เพราะว่าที่เหลือรูปที่น้องหอมเก็บมานานก็ต้องลบไปหมดเลยนะคะ แล้วก็ คลิป แต่ละค่ะคลิปที่น้องหอมถ่ายทำไว้อย่างนี้นะคะ ก็ลบไปหมดเลยนะคะ ต้องตัดต่ออัปโหลดเสร็จแล้วก็ไป อัปโหลดลงคลิปเสร็จแล้วก็ต้องมาลบทุกอย่าง ถ้าไม่อย่างนั้นหอมก็จะถ่ายคลิปต่อไม่ได้นะคะ ความจำก็เต็มนะคะ แล้วก็ ข้อมูลที่ไปเก็บใน iCloud ก็ปิดไว้นะคะ เพราะว่าถ้าเปิดไว้นะคะ ความจำมันยิ่งจะเต็มเร็วนะคะ ตรงนั้นก็ไปปิดไว้นะคะ แล้วก็ไม่ได้เก็บข้อมูลอะไรสักอย่างเลยนะคะ ทุกวันนี้ก็คืออะไรที่ลบได้ก็ลบไปหมดเลยนะคะ แอปที่ไม่ต้องการก็คือลบหมดเลยนะคะ ปิดหมดเลย เพราะว่าน้องหอมต้องใช้ในการถ่ายคลิปทุกวันนะคะ เพราะว่าเมมมันเต็มน้องหอมก็ คิดอยู่เลยนะคะ ว่าจะทำยังไงต่อดีนะคะ บางคนก็แนะนำน้องหอมมาบอกว่าอยากให้น้องหอมไปตัดต่อในโน้ตบุ๊กให้โหลดข้อมูลเข้าไปอยู่ในโน้ตบุ๊กนะคะ คือยังใช้ไม่เป็นนะคะ ตอนนี้ <laughs> ยังใช้ไม่เป็นแต่ว่าพอเล่นได้นะคะ พอเล่นพิมพ์ได้เข้าไป เล่นอันนู้นอันนี้ได้ แต่ว่าเรื่องข้อมูลหรือว่าคือเรื่องไปตัดต่ออะไรพวกนี้คือน้องหอมยังไม่รู้เรื่องเลยนะคะ ก็เลยก็คิดอยู่นะคะ ว่าความจำเต็มความจำเครื่องโทรศัพท์เต็มแล้วจะถ่ายยังไงเนาะก็แต่ว่าตอนนี้คือโชคดีมากน้องหอมได้โทรศัพท์ใหม่มาอีกหนึ่งเครื่องแล้วนะคะ แล้วก็น้องหอมก็จะได้มีโทรศัพท์ ในเครื่องใหม่นี้คือความจำมีตั้ง 256 กิกนะคะ น้องหอมก็จะถ่ายได้เยอะมากขึ้นเลยนะคะ ก็ ขอบคุณ PFC มากๆเลยนะคะ ตั้งแต่นี้ต่อไปนะคะ น้องหอมก็จะพยายามทำคลิปออกมาให้ดีที่สุดเท่าที่น้องหอมจะทำได้นะคะ น้องหอมก็ถ่ายทำคนเดียวทำเองในคนเดียวนะคะ ก็เลยมันคลิปมันก็อาจจะมีแบบน่าดูบ้าง ไม่น่าดูบ้างนะคะ มันก็มีบ้างนะคะ ก็ทุกวันนี้ก็มีแต่น้องคำพองกับน้องหอมนะคะ ที่ช่วยๆกันเนาะก็น้องคำพองก็ไม่ได้ คือยังไงอะน้องคำพองก็ยังอายุน้อยเนาะน้องก็ยังถ่ายทำอะไรไม่ค่อยเป็นนะคะ บอกว่าให้มาตรงนี้ก็มาให้ไปตรงนี้ก็ไปอะไรตามคำที่น้องหอมสั่งเท่านั้นเองนะคะ คือจะถ่ายเองอะไรเองมันไม่ได้แบบนี้บางทีน้องหอมพูดไปก็ ลืมไปเลย เพราะว่าน้องถ่ายทำไม่เป็นนะคะ บอกบางทีบอกให้ซูมมาก็ซูมมาไม่ให้ถ้าไม่บอกก็คือไม่ซูมเลยเนี่ยคือว่าน้องก็ไม่ได้เป็นมือตากล้องไม่ได้เป็นมืออาชีพมาจากไหนนะคะ ก็ต้องคอยสอนตลอดเลยนะคะ ก็ตอนนี้ที่ทำงานอยู่ด้วยกันมีแค่น้องคำพองกับน้องหอมนะคะ ที่ทำงานอยู่ด้วยกันเนาะก็จะมีประมาณนี้แหละ คือไม่ได้มีทีมงานเยอะๆไม่ได้แบบอะไรเหมือนที่คนดังๆเขาเนาะแล้วก็คลิปก็อาจจะมีแบบน่าดูบ้างไม่น่าดูบ้างนะคะ ก็ แต่วันข้างหน้านะคะ น้องหอมจะพยายามทำคลิปออกมาให้ดีที่สุดนะคะ ก็เท่าที่น้องหอมจะทำได้นะคะ เมื่อวานนี้นะคะก็มี PFC จากประเทศไทยนะคะ ก็ได้ส่งเงินมาให้น้องหอมนะคะ เป็นจำนวนเงิน 2,000 บาทนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะ เมื่อวานนี้คือเป็นวันดีมากเลยนะคะ ได้ทั้งโทรศัพท์ แล้วก็มี PFC ใจดีอีกหนึ่งท่านนะคะ ได้โอนตังเข้ามาให้น้องหอมอีก 2,000 บาทนะคะ ก็ ยังไงก็น้องหอมก็ต้องขอขอบคุณ PFC มากๆนะคะ ที่ช่วยสนับสนุนน้องหอมในการทำคลิปนะคะ ก็ต่อไปนะคะก็ PFC ให้น้องหอมมาเท่านี้นะคะ ก็วันข้างหน้านะคะ ขอให้เงินทองเข้ามาไหลมา มากเป็นร้อยเท่าพันเท่านะคะ ให้มากกว่าที่ PFC โอนมาให้น้องหอมนะคะ น้องหอมก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะจำนวนที่ PFC ซื้อของหรือว่าส่งมาให้น้องหอมนี้คือเป็นจำนวนเท่าไหร่แล้วนะคะ ก็ขอให้เจริญเจริญนะคะ ขอให้ครอบครัวในชีวิตของ PFC ก็ขอให้อยู่เย็นเป็นสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะคะ ก็ขอให้เงินทองเข้ามาหาไหลมาหา PFC ตลอดปีและก็ตลอดไปเลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ น้องหอมก็ จะขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ก็ถ้าพี่ FC ท่านไหนนะคะ ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้น้องหอมด้วยนะคะ แล้วก็ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของน้องหอมนะคะ ขอบคุณสำหรับโทรศัพท์มากๆนะคะ รักเลยรักเลยนะคะ ชอบมากนะคะ สวัสดีค่ะ